ใครที่จะมาเรียนแบบทำกล้วยแบบนี้พี่สอนไหม
สอง
คอร์สแพงไหมหลักร้อยแต่สามารถเรียนวันเดียวเป็นแล้วก็ไปสร้างอาชีพได้เลย
ใช่เป็นหลักร้อย
นะครับ
ตอนนี้ลี่อยู่ที่รัฐวิสาหกิจชุมชนบางอ้อจังหวัดนครนายกนะคะ มาดูวิธีการแปรรูปสินค้านะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่ากันค่ะ แต่วันนี้นะคะลี่ขอให้พี่ท็อปนะคะ มาช่วยอธิบายนะคะ เพราะว่าลี่ไม่สบายนะเดี๋ยวอายโอเคค่ะ เดี๋ยวให้พี่ท็อป
ได้ครับสวัสดีครับน้องดี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมมากับพี่ตองนะฮะเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนนะครับบางอ้อเชิญพี่ตองด้วยครับ
ช่วย โปรโมทต่อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เราต้องรู้ก่อนว่าที่เรามาเนี่ยเรากำลังจะให้คุณค่าผู้คนด้วยการช่วยเหลือให้คนเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องของการปลูก
ปลูก
กล้วย
ใช่ใช่มะดัน
มะม่วง มะดันนะ
ที่เป็นพื้นถิ่นของเราอยู่แล้ว
ใช่ครับนครนายกจะปลูกกันทุกบ้านแต่ที่สำคัญคือราคาไม่ได้ร่วงลงเหวไปขายก็โดนพ่อค้าคนกลางกดราคา
ใช่
นะครับ ทางพี่ตองก็เลยว่ามีวิธีการในการที่จะเรียกว่าแปรรูปเนาะ
ใช่แปรรูปเพิ่มมูลค่า
สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้สินค้าที่มีเนี่ยในราคาหลักบาท2 บาทมูลค่าเพิ่มนะฮะเป็น10เป็นร้อยเป็นพันได้นะครับและนี่คือสถานที่ที่สอนให้กับคนเนี่ยเข้าใจในวิธีของการแปรรูปถูกไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
นะครับโดยมีเครื่องมือเนี่ยของเราพร้อมอย่างข้างหลังที่เราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นโดมเขาเรียกว่าเป็นตัวของ
คน โพลา
ตู้อบ
ตัวอบพลังงานแสงอาทิตย์
นะฮะ พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ จะมีบริเวณกว้างขวางมากเลยตู้แรกเนี่ยจะเป็นอบเนื้อสัตว์นะครับจะเป็นปลาเห็นไหมครับมีปลาช่อนที่เป็นปลานานะครับมีพริกต่างๆนะครับที่อบนะฮะคือเราเนี่ยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่ก็มีนิดหน่อยถ้วยตัวปั่นตัว
แต่ใช้ตัวหลักๆก็คือพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงเลยอุณหภูมิข้างในประมาณกี่องศาครับพี่ตอง
พลังงานแสงอาทิตย์เลย 60 65
ครับ
ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ถ้ามากกว่านี้ถ้าแดดจัดมากก็ประมาณ70
ก็แสดงว่าชาวบ้านนะครับมีตัวของวัตถุดิบก็เอามาที่เราก็สามารถที่จะอบนะครับเพื่อให้เก็บเกี่ยวแล้วก็สามารถยืดอายุการเก็บเกี่ยวการเก็บได้นานขึ้น
ใช่ ชาวบ้านสามารถเอาวัตถุดิบมาอบที่นี่ได้
ได้เลยนะครับ
ใช่
เยี่ยมเลยครับอันนี้คือตู้แรกนะตัวของเนื้อสัตว์แล้วก็พริกนะมาตู้ที่2ครับเดี๋ยวเราพามาชมกันอันนี้จะเป็นตู้อบผลไม้แหละ
ผลไม้อย่างเดียว
ครับก็จะมีเรื่องของมะดัน
มะดันอบแห้ง
แล้วก็มีมะม่วงอบแห้งมีกล้วย
มะม่วงอบแห้งใช่แล้วก็มีกล้วยตากกล้วย
นะครับ
ใช่
ถ้าเราลองดูครับตู้ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วตอนนี้กำลังอบกล้วยอยู่ด้วย
อ๋อ อันนี้เราแบ่งเป็นของหวานของคาวอย่างเงี้ยเหรอคะ
โซน ใช่ค่ะใช่แล้วจะเป็นโซนคาวเป็นโซนน้ำพริก
ใช่ครับใช่ครับ
โซนน้ำพริกโซนที่จะทำก็คือข้าวเกรียบ
ครับตอนนี้เรามาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้คือกล้วยที่เรามีการอบแล้วนะ ฮะนี่อบเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
จะกระมัง
เห็นไหมครับในน่าทานมากเลยนะครับคือหลังจากอบแล้วเนี่ย
อันนี้เตรียมตากเตรียมจะเข้าโดม
ครับแล้วก็
อันนี้ได้2แดดแล้วค่ะ
ครับตากได้2แดดแล้วต้องตากทั้งหมดกี่แดดครับพี่
ประมาณ4แดด
4แดดนะฮะก็เหลืออีก2แดดก็สามารถที่จะบรรจุถุงแล้วก็ขายได้เลย
ใช่ ค่ะ บรรจุแพ็คขายใช่ใช่ของ
ถ้าตอนนี้กินแล้วรสชาติก็ยังไม่เต็มที่
แพ็คมันจะเปียก
จะเปียกหน่อยอีก2วันอีก2แดดก็สามารถที่จะขายได้
2 วันก็จะ นุ่มพอดีแล้วก็เหนียวเพราะแต่กล้วยเราต้องเลือกสายพันธุ์นะคะไม่ใช่ว่าเราจะเอากล้วยอะไรก็ได้มาตาก
ดีครับ
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไร
ต้องสายพันธุ์มะลิอ่อง
มะลิอ่องนะคะ
ใช่
มะลิอ่อง
สายพันธุ์มะลิอ่อง
ครับสามารถไปขายออนไลน์ได้นะครับหรือขายแบบออฟไลน์ที่ว่า
ใช่ ให้ลูกหลานอะไรเงี้ยก็ทำกันใช่
ในแหล่งชุมชนที่เขามีอยู่ก็สามารถทำได้เลยนะครับ
ก็ต้องแต่เด็กก็ต้องรับการเรียนรู้เนาะ
ค่ะก็ถ้าใครมีผลิตภัณฑ์นะคะ หรือว่าปลูกเอาไว้นะคะแล้วก็ไม่รู้จะไปแปรรูปที่ไหนนะคะ ก็มารับคำปรึกษากับพี่เขา
ใช่
พี่ตองได้เลยนะครับยินดีครับ
ได้นะคะ
ตอนนี้กำลังทำในเรื่องของตัวของเขาเรียกว่ากล้วยตากนะครับซึ่งกล้วยตากของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเพราะว่าเราคัดสรรตั้งแต่สายพันธุ์ถูกไหมครับสายพันธุ์อะไรครับพี่ตอง
ใช่ค่ะ มะลิอ่องกำแพงเพชร
มะลิอ่องกำแพงเพชรข้อดีของกล้วยมะลิอ่องกำแพงเพชรคืออะไรบ้าง
รสหวานหนึบไส้เหลืองไม่เละไม่ฝาดอร่อยนุ่ม
ครับ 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 อร่อยจริงครับผมทานไปหลายใบแล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตหยิบหนึ่งลูกแล้วทานให้ท่านดูว่ามันอร่อยจริงนี่ฮะท่านดูนะครับเนื้อนุ่มอย่างนี้เลยนะ
นุ่ม 100% แพ็คสะอาด
อร่อยมากครับแล้วก็พอแพ็คเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะเป็นกล่องสวยๆแบบนี้เลย
ใช่
นะครับในนี้หนึ่งกล่องมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
หกลูกค่ะ
โอ้โหคุ้มจริงๆเลย
คุ้มเลย 180 กรัม
ครับ 180 กรัมราคาขายถึงผู้บริโภคเท่าไหร่นะครับ
60 บาท
กล่องหนึ่ง60 บาทโอ้โห ถูกมากๆเลยนะครับโอ้โห ขอให้พี่ตองนะขายดีๆนะครับแล้วก็ช่วยชุมชนเพราะว่าพี่ซื้อกล้วย
จากจาก
จากชุมชนขึ้นมาแล้วก็มาตากด้วยตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วเนี่ยแปรรูปเสร็จพอขายได้เราก็ซื้อชุมชนกลับมา
ใช่ ใช่
ก็ถือว่าใครที่ซื้อสินค้าตัวนี้
ก็ช่วยชุมชน
ช่วยชุมชนด้วยนะครับแล้วเสร็จแล้วใครที่จะมาเรียนแบบทำกล้วยแบบนี้พี่สอนไหม
สอง
คอร์สแพงไหม
ก็
หลักร้อยแต่สามารถเรียนวันเดียวเป็นแล้วก็ไปสร้างอาชีพได้เลย
ใช่หลักร้อย
นะครับก็เรียนเชิญนะที่วิสาหกิจชุมชนบางอ้อ จังหวัดนครนายก
ค่ะ
นะเจอพี่ตองจับมือสอนแบบง่ายๆเลยแล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์ชุมชนแบบนี้เลยช่วยชุมชนแล้วก็ทำให้เราได้สุขภาพดีด้วยเพราะทุกอย่างเป็นออร์แกนิก
ออร์แกนิกหมดเลย
ธรรมชาติ 100% นะครับ